หมอลำพรุ่งนี้เหรอ เดี๋ยวไม่กล้าไปคนเยอะ กลับบ้านเถอะ ไม่กล้าไปคนเยอะ กลับบ้านเถอะ สวัสดีค่ะ ก่อนรับฟังข้อมูลมวยนะขออนุญาตแนะนำพักยกดีๆพักยก ยี่สิบสี่ จบครบเครื่องเรื่องมวยนะคะ มีมวยเดี่ยวมวยสเต็ปต้องพักยก ยี่สิบสี่ พักยกดีๆที่หนูแนะนำ แอท พี เค ยี่สิบสี่ แอท พี เค ยี่สิบสี่ พักยก ยี่สิบสี่ ดีที่สุด
สวัสดีทีเด็ดศึกท่อน้ำไทยรวมพลคนสมุยเกียรติเพชรนะวันอาทิตย์ที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามมวยราชดำเนิน ถ่ายทอดสดทางช่องททบห้า เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปถึง สองทุ่มนาฬิกา คู่ที่หนึ่ง คีเลียน ออูดอุดรเจอกับเพชรเมืองเสือ ปอมงคลอิน คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อย ปอนด์ค่ะ ส่วนคู่สอง เพชรนิยม เอฟ เอ กรุ๊ป เจอกับซุปเปอร์เจ๋งสอรุ่งศักดิ์ คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์ และคู่สามมวยรอบ แอร์กรี แก้วฟ้าน้อย เกียรติชัชนันเจอกับแก้วฟ้า เจอกับเพชรเก้าล้าน สิงห์มาวินค่ะ คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์ และคู่ที่สี่ มวยรอบแอร์กีนะคะ เพชรบุญชอบสอพาราชเจอกับสมิงแดงวอจักรวุฒิ คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์ค่ะ และช่วงที่สองติดตามได้ทางเพจมวยไทย ถ่ายทอดสดตามเวลา หาชมได้ทาง เฟซบุ๊ก หรือช่อง YouTube นะคะ คู่ที่หนึ่ง คีเลียน ออูดอุดร เจอกับเพชรเมืองเสือ ปอมงคลอิน คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อย ปอนด์ค่ะ มารู้จักมุมแดงนะเจ้าคีเลียน ออูดอุดร หนูก็เคยเห็นครั้งหนึ่งที่ชกช่องเจ็ดนะคะ เป็นนักชกอายุ สิบหก ปีนะ มาจากนครศรีธรรมราช เป็นมวยเข่านะ อีกสีเสื้อหนึ่งก็คีเลียนเพชรสี่หมื่นหรือคีเลียน ออูดอุดรก็เป็นนักชกคนเดียวกันนะคะ เป็นมวยเข่าโดยอาชีพและเข่าในเหนียวหนึบหนับนะคะ ล็อกรัดฟัดตี วงในดีนะคะ คู่ต่อสู้นะวันนี้เจอกับเพชรเมืองเสือปอมงคลอิน ก็อยู่มุมน้ำเงินนะคะ เป็นนักชกมาจากอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เซนติเมตรนะคะ เป็นมวยซ้ายมวยฝีมือครบเครื่อง ทำการฟิตซ้อมที่ปอมงคลอินจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เจ้าเพชรเมืองเสือ หรือเจ้าพญาเสือปอมงคลอินก็เป็นนักชกคนเดียวกันนะ เป็นมวยฝีมือครบเครื่อง ซ้ายจัดจ้าน เข่าในล็อกรัดฟัดตีเหนียวแน่นบู๊ดุดัน อีกฉายาหนึ่งก็เจ้าซ้ายพยัคฆ์นะคะ ก็ดูหลากหลายกว่ามุมแดงนะ สามไฟล์ล่าสุดเคยแพ้คะแนนเพชรโชกุนใต้เพชรบุรีที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะคะ แล้วก็มาแพ้คะแนนศิลาชัยดาบชาญกองปราบที่ศึกมวยไทยเจ็ดสี ล่าสุดนะคะ มาแพ้น็อกยกสามให้กับมนพระรามสิทธิ์เพชรฉลูกันนะที่ศึกมวยไทยวิถีถิ่นไทยค่ะ เมื่อเดือนสิบล่าสุดนี้เอง มวยคู่นี้นะก็แพ้มาทั้งคู่นะ เจ้าคีเลียนเอาอุดรที่เคยเห็นชกช่องเจ็ดก็แพ้เจ้าจีรวัตรมานะคะ ล่าสุดก็มาแพ้น็อกยกสองให้กับอเล็กยอดยุทธมวยไทยที่ศึกรวมพลคนสมุยนะคะ ก็ถ้าเลือกคนหนึ่งก็ออุดรนี่สีเสื้อก็ถือว่าราคานำนะคะ แต่ไปชกช่องเจ็ดดูก็เห็นแพ้สองคนแล้วนะ เจ้าไฮไฮยีน่าก็แพ้คีเลียนนี่ก็แพ้นะ ปอมคนอินนี่ถ้าชกช่องเจ็ดนะเห็นบ่อยๆนะชกเขาก็เก่งนะ แต่ราคาไม่ค่อยไปนะทำได้ราคาไม่ค่อยไปส่วนใหญ่จะแพ้ราคานะ คู่นี้นะคะ แล้วแต่ชอบใครเลยนะคะ หนูชอบที่ปอมงคลอินดีกว่า คู่นี้ก็ออกชอบไปที่มุมน้ำเงินนะคะ จะเป็นฝ่ายชนะฟันธงคู่ที่สองนะคะ เป็นการพบกันระหว่างเพชรนิยม เอฟ เอ Group เจอกับซุปเปอร์เจ๋งสอรุ่งศักดิ์ค่ะ คู่นี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะคะ มุมแดงก็เป็นเจ้าเพชรนิยม เอฟ เอ Group นะก็หายไปนานนะ ไฟล่าสุดหนูเห็นโชว์ไว้ที่ช่องเจ็ดนะคะ ก็เบียดเสียดสูสีเป็นมวยกระดูกดีนะ เป็นมวยขวา ครบเครื่องนะ เข่าในเหนียวแน่นแล้วก็สตรีก็ถือว่ากระดูกดีนะ แต่หายไปนาน มาดูฟอร์มล่าสุดของเขากันค่ะ ก็ก่อนหายไปเมื่อปีหกหนึ่งนะคะ ก็แพ้เจ้าสกัดเพชรเพชรสี่หมื่นที่ศึกวันทรงชัยแล้วกลับมาเดือนเก้าปีหกนะ ก็มาชนะคะแนนเทียนงามนักบินอะไหล่ยนต์ที่ศึกอมรินทร์ซูเปอร์ไฟท์เดือนเก้านะคะ ล่าสุดมาเจอกันอีกครั้งที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีเมื่อเดือนสิบนะคะ ก็มาแพ้เจ้าเทียนงามนักบินอะไหล่ยนต์นะคะ ที่ศึกมวยไทยเจ็ดสี วันนั้นเบียดเสียดสูสีทั้งคู่นะคะ ตอนชนะเจ้าเทียนงามมาก็เบียดเสียดสูสีนะ ชนะสีเสื้อหน้าเสือกระดูกดีกว่าแค่นั้นนะคะ วันนี้เจอกับซุปเปอร์เจ๋งสอรุ่งศักดิ์ค่ะ ก็เป็นนักชกอายุ สิบเก้า ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตรนะ รูปร่างดี เป็นมวยมาจากบ่อทองจังหวัดชลบุรี การผ่านมวย ห้าสิบ ครั้งนะ เป็นมวยเข่ามวยฝีมือ ทำการฟิตซ้อมที่สอรุ่งศักดิ์จังหวัดสมุทรสาครค่ะ น้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ ห้าสิบหก กิโล เวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์นะ วันนี้ก็ชกนอกเวทนะ ต่ำลงมานิดหน่อย ก็อีกสีเสื้อหนึ่งนะคะ ซุปเปอร์เจ๋งโชติบางแสน ก็เป็นนักชกคนเดียวกันนะคะ เป็นมวยรูปร่างสูงยาวนะ ฝีมือครบเครื่อง เข่าในเหนียวแน่นนะคะ ก็ครบเครื่องหลากหลาย ทีนี้มาดูฟอร์มค่ะ วันนี้ได้เปรียบเรื่องรูปร่างนะ สูงกว่า แต่เจอมวยกระดูกนะคะ แค่หายไปนาน ก็สามไฟล์ล่าสุดนะ ก็เคยแพ้คะแนนประกายเพชรเล็ก ทรงเดชรถบ้านนะ ที่ศึกท่อน้ำไทยเมื่อเดือนเก้า พอมาเดือนสิบก็มาแพ้สเตฟานสจเหี่ยวบางแสนที่ศึกท่อน้ำไทยล่าสุดเดือนสิบสอง มาชนะน็อกยกสี่เจ้าพันโหดแอสสันป่าตองที่ศึกอมรินทร์ซุปเปอร์ไฟท์ค่ะ คู่นี้นะตามสายตาหนูหนูเห็นที่ช่องเจ็ดเจ้าเพชรนิยม เอฟ เอ Group นะก็มองว่าครบเครื่องหลากหลายเหมือนกันนะคะ แต่วันนั้นแพ้นิดๆนะ แพ้เจ้าเทียนงามแพ้เข่าเขานะคะ วันนี้ก็ชอบไปที่เพชรนิยม เอฟ เอ Group นะ มองว่ากระดูกดี การผ่านมวยก็ถือว่าหายไปนานเฉยๆนะคะ ครบเครื่องเหมือนกันก็ชอบไปที่เพชรนิยม เอฟ เอ Group ค่ะ จะเป็นฝ่ายชนะ ฟันธง คู่สามนะคะ แก้วฟ้าน้อยเกียรติชัชนันเจอกับเพชรเก้าล้านสิงห์มาวินนะ คู่นี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์เป็นมวยรอบแอร์กี คัดเลือกคู่ที่หนึ่ง ก็มาดูแก้วฟ้าน้อยเกียรติชัชนันนะคะ วันนี้อยู่มุมแดง เป็นนักชกอายุ ยี่สิบสาม ปีนะคะ ฟอร์มกำลังสดนะคะ ไร้พ่าย เพิ่งพ่ายไฟล่าสุดมั้ง ก็ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตรนะ เป็นมวยมาจากอุบลราชธานี การผ่านมวย หกสิบ ครั้งนะ เป็นมวยเข่านะคะ ทำการฟิตซ้อมที่สจารุวรรณจังหวัดศรีสะเกษ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ หกสิบสอง กิโลเวทที่ชกลูกเกมอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบหก ปอนด์นะคะ วันนี้ก็ชกในเวทนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์ เจ้าเพชรเล็กลิขิตรถยก หรือเจ้าแก้วฟ้าน้อยนะคะ เกียรติชัชนันก็เป็นนักชกคนเดียวกันค่ะ เป็นมวยสูงยาว เข่าแหลมขวางหน้าแทง เตะต่อยแรงปลายแข็งแกร่งนะ เป็นมวยอรชรอ้อนแอนนะคะ เวลาชกนี่ได้เปรียบคู่ต่อสู้ตรงได้ราคาเป็นรองนะคะ แต่ ไม่ยุบไม่ช็อตนะ ส่วนใหญ่ชนะได้ราคาดีด้วยนะคะ มาดูฟอร์มที่เขาทำมานะคะ ก็ย้อนไปตั้งแต่ปี หกสี่ นะคะ ตั้งแต่แพ้เดโชบอลีลักมากับแพ้เจ้าพันศักดิ์ววันทวีมานะคะ จากนั้นมาก็ไร้พ่ายเพิ่งมาสะดุดแพ้เจ้าสมิงแดงวอจักรวุฒินะคะ เมื่อไม่นานมานี้นะคะ ก็ถือว่าฟอร์มสดใสเหลือเกินนะคะ มาดูล่าสุดก่อน ก็มาแพ้สมิงแดงวอจักรวุฒิเมื่อเดือนแปดนะคะ แล้วก็มาชนะคะแนนแหลมสิงห์สอเดชพันธ์ล่าสุดมาชนะนักยกสี่เจ้านพเดชชอห้าพยัคฆ์ที่ศึกท่อน้ำไทยนะคะ นอกนั้นไร้พ่ายนะคะ ชนะไข่มุกขาวมาชนะนิเชามาคือชนะมวยเก่งๆมาทั้งนั้นนะคะ วันนี้เจอกับเพชรเก้าล้านสิงห์มาวินนะ ก็เป็นนักชกอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะ รูปร่างหนาก็ไม่เตี้ยนะคะ วันนี้เจอกับมวยสูงยาว เป็นมวยมาจากอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลา การผ่านมวย เจ็ดสิบ ครั้งนะ เป็นมวยขวามวยเข่านะ ขยันนะมวยตัวเนี้ย ก็ทำการฟิตซ้อมที่สิงห์มาวิน น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ หกสิบสอง กิโลเวทที่ชกลูกเกมอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบหก ปอนด์นะ วันนี้ชกในเวทนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์ ก็เจ้า เพชรเก้าล้านห้างทองเมลดา หรือเจ้ายอดเพชรสอสอปักยิมนะ ก็เป็นนักชกคนเดียวกับเพชรเก้าล้านสิงห์มาวินนะ เป็นมวยเข่า มวยขวาเปิดเกมสาดแข้งต่อยท้อง หนักหน่วงหนักแรง ตื้อดีปลายแข็งแกร่งน้องชายแสนซนนะคะ วันนี้เข่ากับเข่าเจอกันนะคะ แต่ดูเจ้าเพชรเก้าล้านน่าจะเป็นหลากหลายกว่านิดหน่อยนะ เป็นมวยขวาเปิดเกมสาดแข้งนะ แต่ส่วนใหญ่ขยันนะ เจ้ามวยตัวนี้เพชรเก้าล้าน เวลาชกกับใครหนูมองว่าเป็นฝีมือดูเป็นรอง แต่ก็ชนะทุกทีนะ ด้วยสีเสื้อแล้วก็ความขยันของเขานะ ก็เคย ชนะน็อกยกสี่สิงห์พยัคฆ์สอสิงห์อยู่มาที่ศึกท่อน้ำไทย แล้วก็มาแพ้คะแนนสมิงแดงวอจักรวุฒิที่ศึกท่อน้ำไทยล่าสุดมาชนะยอดอีสานและสวยจากเจ็ดสายพิ้วนะ ชนะปลายๆนะ ลูกขยัน วันนี้เป็นมวยเข่ากับเข่าเจอกันนะคะ ความสูงนี่เจ้ามุมแดงได้เปรียบนะ เป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมขวางหน้าแทงเตะต่อยแรงปลายแข็งแกร่งนะ เป็นมวยรูปร่างอรชรอ่อนแอนเจอกับมวยหนาร้อยเจ็ดสิบนะเจ้าเพชรเก้าล้าน สีเสื้อหน้าเสือดีกว่า หนูชอบไปที่มุมแดงค่ะ เข่ากับเข่าเจอกันนะคะ ก็ต้องลุ้นไปปลายค่ะ ก็ใครแข็งแรงกว่า ก็กินไปนะ คู่นี้เบียดเสียดสูสีมากๆนะคะ เพราะมุมน้ำเงินเจ้าเพชรเก้าล้านก็ขยันนะ แต่เขาได้เปรียบเรื่องสีเสื้อหน้าเสือค่ะ ฟันธง คู่ที่สี่คู่เอกช่วงที่หนึ่งของรายการนะคะ ก็ยังเป็นมวยรอบแอร์กีนะคะ เพชรบุญชอบสอพาราชเจอกับสมิงแดงวอจักรวุฒิ คู่นี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ค่ะ คัดเลือกคู่ที่สองนะคะ ตัดเชือกคู่ที่สองหนูพูดผิด ก็เพชรบุญชอบสอพาราชนะวันนี้อยู่มุมแดง ก็เป็นรอบตัดเชือกรอบที่สองนะคะ เป็นนักชกอายุ ยี่สิบสาม ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตรนะ เป็นมวยมาจากบุรีรัมย์การผ่านมวยดีนะ หนึ่งร้อย ครั้ง เป็นมวยซ้ายค่ะ ทำการฟิตซ้อมที่สอพาราชจังหวัดบุรีรัมย์นะ น้ำหนักปล่อยๆที่ หกสิบเอ็ด กิโล เวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปอนด์นะ วันนี้ชกในเวทค่ะ ก็เจ้าเก้ายอดเก้ากิจรถสวยจ่าเจสายพิ้ว หรือเจ้าบัวขาวเล็กสิทธิ์อบุญชอบ ก็เป็นนักชกคนเดียวกันนะ เป็นมวยซ้ายจังหวัดฝีมือครบเครื่อง แข้งซ้ายหนักแรงหลักเหลี่ยมดีรวดเร็วนะ สามไฟล่าสุดนะ มาชนะคะแนนเพชรแสนชัยเอ็มยูเดนนะ ที่ศึกท่อน้ำไทย แล้วก็มาชนะคะแนนนพเดชชห้าพยัคฆ์ที่ศึกท่อน้ำไทยล่าสุดมาชนะคะแนนไคโตะวอวันชัยที่ศึกท่อน้ำไทยนะคะ ก็ชนะมารวดนะ ฟอร์มสดใสนะคะ โหดเหลือเกิน ส่วนมุมน้ำเงินเจ้าสมิงแดงวอจักรวุฒินะคะ มวยตัวนี้ก็เก่งเหมือนกันนะ ก็ชนะมารวดเลยเหมือนกันนะ อายุ ยี่สิบ ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร เป็นมวยมาจากอำเภอท่าฉาง จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะ การผ่านมวยน้อยกว่า หกสิบ ครั้ง เป็นมวยขวามวยเข่า ก็ทำการฟิตซ้อมที่เพชรสี่หมื่น จังหวัดนครศรีธรรมราช น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ หกสิบเอ็ด กิโล ก็ดูเล็กกว่านะ เวทที่ชกลูกเก่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปอนด์ค่ะ วันนี้ชกในเวทนะ ก็เจ้าสมิงแดงกอรุ่งธนเกียรติ หรือสมิงแดงเพชรสี่หมื่นนะคะ หรือสมิงแดงวอจักรวุฒิก็เป็นนักชกคนเดียวกันนะ เป็นมวยขวาเตะขวาต่อยขวา ล็อกรัดฟัดตีเหนียวแน่นขวางหน้าโยนแทงบู๊ดุดันเดินติดติดดีกว่านะคะ ก็สามฟอร์มล่าสุดมาชนะคะแนนแก้วฟ้าน้อยเกียรติชัชนันท์ที่ศึกมวยไทยเจ็ดสี แล้วก็มาชนะเพชรเก้าล้านสิงห์มาวินที่ศึกท่อน้ำไทย ล่าสุดนะคะ มาชนะน็อกยกสี่คมเกียรติทอมโนธรรมรักษานะ ที่ศึกท่อน้ำไทย คู่นี้ก็เป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากๆนะ ฟอร์มสดใสเหมือนกันทั้งคู่อะหนูชอบไปที่เจ้าสมิงแดงวอจักรวุฒินะ หนูมองว่ามวยตัวนี้ฉลาด เก่งค่ะ ฟันธง ทีเด็ดศึกท่อน้ำไทยอาทิตย์นี้นะคะ อาจมีการเปลี่ยนแปลง แต่วันนี้นะ คู่ที่หนึ่งออกชอบไปที่เพชรเมืองเสือปอมงคลอินนะคะ สีเสื้อหน้าเสืออาจดูเป็นรองนะ แต่หนูมองว่าการรายการน่าจะต่อเนื่องกว่านะคะ ดูจากประวัติแล้วก็ถึงฟอร์มแพ้มาทั้งคู่อ่ะ ก็ชอบไปที่ปอมงคลอินเขาทำมวยมาดี ส่วนคู่สองออกชอบไปที่เพชรนิยม เอฟ เอ Group มองว่ากระดูกดีกว่านะคะ ส่วนตัวนะคะ <laughs> เพราะว่าซุปเปอร์เจ๋งเขาก็ดีเหมือนกันค่ะ แต่หนูก็ดูที่ช่องเจ็ดพินิยมสู้กับที่แพ้มาหนูก็มองว่าแพ้นิดหน่อยก็ไม่เสียหายอะไรนะคะ ก็ถือว่าเก่ง ส่วนคู่สามชอบไปที่แก้วฟ้าน้อย เข่ากับเข่าเจอกันคู่นี้เบียดเสียดสูสีมากๆเลือกเอาเลยค่ะ และคู่สี่นะออกชอบที่สมิงแดงวอจักรวุฒินะคะ ก็มองว่าสมิงแดงเก่งนะ ดูสีเสื้อหน้าเสือมองดูมวยแล้วดูแบบว่าโง่เฮงดีอ่ะ น่าจะความสุขทั้งคู่นะคะ ก็แล้วแต่ชอบเลย หนูชอบสมิงแดงค่ะ ก็เฮงๆรวยๆมวยเข้าทุกคู่นะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตาม ขอบคุณพักยก ยี่สิบสี่ ผู้สนับสนุนรายการ ก็เป็นรายการแรกของปี รายการที่สองนะคะที่หนูวิจารณ์มวยนะคะ ก็ยังไงก็ขอให้โชคดีนะคะ ถ้าชอบการวิจารณ์มวยของหนูก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เป็นกำลังใจให้หนูด้วยค่ะ ปีนี้นะคะหนูก็จะพยายามตั้งใจวิจารณ์มวยวิเคราะห์มวยให้ดีกว่าเดิมนะคะ ขอบคุณค่ะ การกินได้นอนหลับก็คือความสุขที่สุดของมนุษย์คนเราเลยนะคะ เสร็จงานแล้วก็ขอกินก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ก็เป็นตัวเองวันนี้ มันก็ดีที่สุดแล้ว รู้สึกดีที่ได้ใช้ทุกลมหายใจเพื่อใครสักคน